อ่าสวัสดีครับพบกับไอ้หนุ่มผิวสีนะครับอ่าลุงอึ่งคนดีกรุงศรีอยุธยานะครับวันนี้ลุงอึ่งอยู่ที่ อำเภอเดิมบางนางบวชจังหวัดสุพรรณบุรีพามาดูบ้านหลังเล็กๆกระทัดรัดเนื้อที่สองร้อยตารางวา อ่าเป็นบ้านแบบคล้ายๆโครงการ อ่าเหมือนเบื่อเหมือนเอื้ออาทรเหมือนกันเนาะ เนี่ยสไตล์เดียวกันหมดเลยอ่าชุมชนแต่ข้อเสียคือถนนเนี่ยมันเป็นถนนหินคลุก ลงจากถนนคอนกรีตเข้ามา
นี่ถนนเทศบาลนะของเทศบาลมาทำ
เข้ามาประมาณสัก สองร้อยเมตรอ่าถนนคอนกรีตนะลงมาประมาณสักสองร้อยเมตรแปลงเนี้ย ไม่ห่างจากเดิมบางด้วยอ่าอำเภอเดิมบางนี่อยู่ที่ประมาณสัก หกถึงเจ็ดกิโลในตัวอำเภอนะอ่า สามชุกนี่ประมาณสิบกว่ากิโล
เลี้ยวไฟแดง
อ่าใครสนใจก็เข้ามาดูได้นะครับเดี๋ยว จะพาไปดูบ้านอ่าว่าเป็นอย่างไร เนื้อที่สองร้อยตารางวาโฉนดครุฑแดงด้วยพร้อมโอนเลยนะเนี่ยเออ
โฉนดเขามีพร้อมโอน
บ้านหลังเล็กๆกระทัดรัด
มาทำใหม่ก็ได้
แล้วก็ อ่าเราสามารถมาปรับปรุง
ได้หมด
ให้เป็นที่ที่สวยได้เลยอ่าข้างหลังก็ยังมีที่ ไว้ปลูกผักปลูกอะไรกินได้เลยอ่าเดี๋ยว ไปดูด้วยกัน <laughs> วันนี้หลบล่มหลบล่มเมื่อกี้ไปดูมาหลังเนี่ยก็สวยๆอ่า อ่าอันนี้ถนนนะครับถนนเป็นถนนหินคลุก ออกไปเลี้ยวขวาก็ถนน คอนกรีตละอ่าแต่อีกหน่อยโครงการเนี่ยผมว่า
เทศบาล
น่าจะ ได้ความเลยละคือน่าจะเป็นคอนกรีตเหมือนกันหมดตรงนี้เขาจะเป็นแปลงแบบจัดสรรไม่ใช่หลังนี้นะ หลังที่ผมจะนำสู่สายตาท่านผู้ชมเนี่ยจะเป็น ข้างล่างก่ออิฐให้ด้วย รถนี่ไม่แถมนะรถคันแดงเนี่ย <laughs> รถของคุณลุงแก นี่ลักเคสนี่เสานี้ ด้านหน้าติดถนนน่าจะอยู่ประมาณสักยี่สิบเมตร ด้านลึกเข้าไปเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณสี่สิบเมตรอ่าสองร้อยตารางวาละ นี่บ้านหลังนี้เห็นไหม ข้างล่างจะเป็นอ่า ก่ออิฐข้างบนจะเป็น เป็นอ่าเขาเรียกไม้ แผ่นเรียบ อ๋อเนาะก็ตามสภาพเนาะราคาไม่แพงอย่างที่ท่านคิด อ่า นี่เห็นไหม เลาะไปเลยเลาะต้นนี้เลยนะนี่ ปึ๊บเดี๋ยวไปดูข้างหลังมีหลักเขตชัดเจน ถนนครุฑแดงด้วยเอาสิเอาสิแปลงนี้เดินทางสะดวกสบายห่างจาก อำเภอสามชุกเนี่ย สิบกว่ากิโลอ่า ตัวอำเภอ เดิมบางเนี่ยประมาณสัก หกถึงเจ็ดกิโลออกไปสามสี่ศูนย์นี่ประมาณ ห้ากิโล ประมาณนั้นนะห้ากิโลผมว่าไม่น่าผิดเพราะว่า เมื่อสักครู่นี้ผมมาผมก็วิ่งเข้าทางหลังมานี่ เห็นไหมข้างล่างก่ออิฐ อันนี้เขาให้คนมาอยู่ให้คนมาเช่าอยู่ เนาะก็ไม่เป็นไรก็ พอมีคนมาจับจองเจ้าของก็เขาพร้อมเนาะ เขาพร้อมที่จะ ย้ายออกให้ ถ้าท่านมาอยู่ปุ๊บ ทุบออกปลูกใหม่ผมว่าสวยเลย เออนู่นข้างหลังนู่นเขาปลูกใหม่นะ ถนนเนี่ยถึงกันหมดเป็นเหมือนตารางมาคอส ตรงนี้เราสามารถปลูกผักปลูกอะไรกินได้นะมันเป็นที่ว่างข้างหลังก็มีลำรางหลังเล็กๆลำรางเล็กๆอ่าอันนี้ผมเดินอยู่ ที่ของคุณพี่เจ้าหนึ่งนะอันนี้ไม่ได้ขายนะที่เป็นป่ากล้วยนี่ไม่ได้ขาย เอออธิบายให้เข้าใจก่อน จากตัวเมืองสุพรรณอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบกิโลโดยประมาณนะเออ บางคนบอกเอ้ย ลุงอึ่งมั่วเปล่าประมาณเอาเออมันมีวิ่งหลายๆเส้นทาง อ่า วิ่งสามสี่ศูนย์มาก่อนจะถึง อำเภอเดิมบางเลี้ยวขวามาทางอ่าวัดเขาดินน่ะนี่นี่หลักเขตนี่เห็นนะเสาปูนนี่ เออลำราง มีน้ำแต่ว่าน้ำไม่ค่อยเยอะ เห็นไหม อย่างที่บอกไว้ ราคา บอกเลยดีกว่าราคาสี่แสนถ้วนๆเลย โฉนดครุฑแดงพร้อมโอนด้วยนี่ผมให้มาดูนี่ เพราะว่าถ้าเดินไปด้านหน้าเมื่อกี้เนี้ยหมามันนอนนี่ <laughs> กัดเหมือนกัน เออ ก็เลยให้มาดูด้านหลังเอาใครสนใจก็นัดหมายเข้ามา แปลงเนี้ย นัดหมายกันที่ หน้าวัดเขาดินก็ได้เออเขาดินที่มีชูชก ต้นใหญ่ๆยืนนั่งรูปปั้นอยู่อะ หลวงพ่อเสือดำอ่าเนี่ยรู้จักขนาดนั้นเชียว เห็นไหม นี่ เขต หลักคอนกรีตนี่นะตรงรั้วนี้ ง่ายๆเลย ยี่สิบคูณสี่สิบเมตร อ่า สองร้อยตารางวาเต็มๆสี่แสนจบเลย เจ้าของออกค่าโอนให้ด้วยนี่ไม่ต้องกลัว เห็นไหมก็ วันนี้ก็เป็นคลิป สักห้านาทีก็พอเพราะว่าเดี๋ยวท่านผู้ชมจะเบื่อว่าไม่มีอะไรมากมาย มันไม่ตื่นเต้นว่างั้นชอบแบบตื่นเต้นลุงอึ่งชอบแบบตื่นเต้นให้โดดจากยอดไม้อย่างเงี้ยโดดลงสระอย่างเงี้ยโอ้ชอบอย่างนั้น <laughs> นี่ก็รอยเขาปลูกผักไว้เนี่ยเห็นไหมดินดีน้ำดีดินออกจากปนทรายนิดๆแต่ไม่ใช่ทรายล้วนๆนะคือดินปนทรายอ่า ดินล้วนปนทรายอ่ะ เห็นไหม มาปรับปรุงทำเกษตรผสมผสานเนี่ยปลูกผลไม้ปลูกผัก สวนครัวไว้ทานเองผักกาดผักคะน้าผมว่าเหมาะเลย นี่ ไฟฟ้ามีประปามีเพื่อนบ้านมีอย่าลืมนัดหมายเข้ามา นัดหมายล่วงหน้าสักหนึ่งวันเดี๋ยว ลุงอึ่งแล้วก็ทีมงานจะมารับท่านเองอ่าสำหรับนี้ให้ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับโชคดีมีความสุขมีความเจริญในหน้าที่การงานทุกด้านเลยไม่เจ็บไม่ป่วยร่ำรวยเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีและอย่าลืม คลิปดีๆช่องอยุธยาที่ดินเมืองเก่านะครับสำหรับวันนี้ไปแล้วครับบ๊ายบาย